หลายคนน่าจะเห็นข่าวไปแล้วนะครับ กับการปลดตัวละคร gozyuger หรืออิชิคาวะซูมิโนะหรือนักแสดงอิมาโมริมายะนะครับผมเพราะว่าทางเอเจนซี่หรือต้นสังกัดเนี่ยจับได้นะครับว่าเธอเนี่ยไปดื่มสุราทั้งที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นั่นเองนะครับคือตามกฎหมายของญี่ปุ่นเนี่ยต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะดื่มสุราได้แต่ตอนนั้นเธอยังตอนนี้อ่ะคือเธอยังอายุ 19 อยู่นั่นเองนะครับผมคือเดือนมีนาเนี่ยจะ 20 แล้วแหมไม่น่ารีบเลยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะว่า สิ่งที่เธอทำนะครับทำให้ต้องโดนปลดจากการเป็นนักแสดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนโตเอะเนี่ยก็จะตัดตัวละครนี้ออกไปด้วยนะครับแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า gozyuger เนี่ยถ่ายจบไปหรือยังนะครับผมแต่ว่าคือถ้าจะมีหนังอะไรที่เกี่ยวกับ gozyuger ในหลังจากนี้ก็จะไม่น่าจะมีตัวละครซูมิโนะแล้วแหละอาจจะเป็นตัวละครอื่นมารับบทแทนประมาณนั้นนะครับแต่ก็รอชมกันต่อไปแต่โอ้เสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าตัวซูมิโนะเนี่ยเป็นตัวละครที่ ผมค่อนข้างจะชอบเหมือนกันนะครับมันแบบว่า ความธรรมดาของ gozyuger เนี่ยมันยังมีแบบตัวละครซูมิโนะทำให้ความน่ารักความตลกของซูมิโนะเนี่ยยังทำให้ enjoy กับ เรื่อง gozyuger ได้บ้างนะครับผม คือถ้าปลดไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะมันจะจบมันจะลงยังไงจะให้ตัวละครตายเลยหรือว่าให้น้องสาวมาเป็น โกจูยูนิคอร์นแทน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับผมก็ ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆคนด้วยนะครับที่ชอบตัวละครนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย